ควรจะทำอย่างไรกับราคาทองคำที่ขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ ควรจะเข้าไปซื้อหรือเปล่า หรือว่าควรรออีกนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันค่ะกับทางด้านของคุณมนค่ะ คุณธิพานนววัฒนทรัพย์นะคะ ประธานเจ้าประธานกรรมการบริหารบริษัท YLG Bullion and Future ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าคุณแอนเขาเริ่มตื่นเต้นคึกคักแล้ว
ค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าดีใจทองเริ่มขึ้นแล้ว
ใช่ไหม
ใช่อ่าอันนี้อันนี้จะขึ้นขึ้น
ค่ะคำถามเลย
ค่ะ
ไปเรื่อยๆไหมคะคุณมน
อืม
ก็คือมันมองว่าตอนนี้คือผ่านแนวต้านแรกนะคะ ถ้าดูปัจจัยทางเทคนิคก็คือที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญถือว่าทะลุแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยแนวต้านที่สองก็คืออยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ คือด้วยความที่วันนี้เองราคาทองคำถือว่าเป็นการปิดมันก็คือปิดปิดของเดือนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจุดที่สำคัญดูว่าจุดที่สำคัญต่อไปคือที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ผ่านได้ไหม
ค่ะ
อืม
ถ้าผ่านไม่ได้โอกาสที่จะย่อลงมาแถวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ที่จะเห็นภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังมีอยู่แต่ถ้าสามารถทะลุผ่าน
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ได้ก็เริ่มมองกลับขึ้นแน่นอนค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นต้องลุ้นให้ผ่าน
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบได้
ค่ะเจ็ดร้อยสามสิบถือเป็นแนวต่อไปค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคืนนี้นี่น่าจะไปผ่านได้ไหมคะ
คืนนี้ก็น่าจะขึ้นไปเทสใกล้ๆประมาณนั้นค่ะ
อืมค่ะ แต่ว่ากรอบสัปดาห์นี้คุณมนถ้าจะให้ไว้ประมาณเท่าไหร่คะ
กรอบสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ ก็คือแนวรับตอนนี้น่าจะกลับมาอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านตอนนี้ก็อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ
แสดงว่าแนวรับปรับเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ เพิ่มขึ้นนิดนึงค่ะ จากช่วงต้นสัปดาห์เราให้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแต่โดยรวมเนี่ยเราเห็นว่าทุกครั้งที่ย่อลงมาหนึ่งพันเจ็ดร้อย
อืม ค่ะ
ก็ไหวอยู่ ก็คือถึงจะหลุดลงไปบ้าง แต่ก็มีการดีดตัวปรับขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อืมแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถามว่าถ้าจะผ่านเนี่ยยากง่ายแค่ไหนคะ
คือมันมองว่าก็คือต้องดูว่าแรงซื้อเยอะด้วยหรือเปล่า อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะ ทั้งสัปดาห์ถือว่าร่วงลงมา สิบ เหรียญ เป็นสัปดาห์ที่สามติดต่อกันนะคะเอส
ค่ะ อือฮึ
พี ดี อาร์ เนี่ยเริ่มขายสัปดาห์ที่แล้วขายออกมาประมาณสอง
ค่ะ
ตันได้นะคะ และในสัปดาห์นี้เองก็อาจจะต้องมาดูกันอีกทีนึง เพราะว่าโดยรวมไม่มีข่าวใหญ่เลยนะคะ
อืม
ข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ก็เป็นข่าวของฝั่งสหรัฐเองก็คือจะเป็นการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรตัว non farm payroll แล้วก็ตัวเลขการว่างงาน
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเขาค่อนข้างคาดกันไว้ว่าโอกาสที่จะเห็นตัวเลขการว่างงานเพิ่มขึ้น
อืม
มีค่อนข้างสูงจากที่รอบที่แล้วที่ประกาศออกมาเนี่ยตัวเลขการว่างงานลดลงเหลือประมาณ
ค่ะ
เจ็ดจุดแปด รอบนี้น่าจะกลับขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ซึ่งถ้าตัวเลขออกมาแย่อย่างนั้นอย่างที่คาดไว้ราคาทองคำเองก็น่าจะมีโอกาสในการดีดตัวขึ้นอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะคือหมายความว่าถ้าว่างงานเยอะขึ้น
ยิ่งว่างงานเยอะขึ้นเศรษฐกิจสหรัฐไม่ดี
ค่ะ
ค่าเงิน ยู เอส อ่อน
อ่า
ยูโรแข็งค่าขึ้นทองคำปรับตัวขึ้นใช่ค่ะ
ทองคำดี มันหลายเด้ง
<laughs> มีหลายเท่าด้วยกัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะ แต่ทีนี้อย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวสหรัฐเขาเริ่มจะมีการเทรดเป็นปกติแล้ว
ค่ะ
อันนี้มันจะมีผลด้วยไหมคะ
ค่ะ ก็น่าจะส่งผลทำให้ตลาดคึกคักขึ้นค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าคุณลูกปัดดูสามวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือเหวี่ยงละวันละประมาณสักสิบเหรียญเท่านั้นเอง
อ๋อนิดเดียว
เพราะว่าปริมาณการซื้อขายมันไม่ไม่มากนักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็น่าจะคึกคักมากขึ้น น่าจะได้เห็นแรงเหวี่ยง เพราะโดยปกติคืนนึงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจนถึงสามสิบเหรียญได้ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องรอดูกันด้วย
ต้องรอดูค่ะ
นะคะ ทีนี้อ่ะมองต่อไปถึงสัปดาห์หน้าเลย เพราะว่าก็จะไปจับตาดูกับการเลือกตั้ง
ค่ะ
อันนี้มันจะมีผลด้วยไหมคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้ง
มีผลมีผลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยก็ถือว่ามีสองฝั่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฝั่งโอบามาเองกับมิตรรอมนี่เอง แต่คือทั้งสองฝั่งเนี่ยเราก็ต้องมาดูนโยบายของของทั้งสองฝั่งเองว่าว่าจะใช้นโยบายการเงินตัวไหน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นฝั่งของโอบามาเองเชื่อว่ายังเป็นนโยบายในเรื่องของการอัดฉีดเงินเข้ามาเหมือนเดิม
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็จะส่งผลบวกกับราคาทองคำเพราะยิ่งถ้ามีการอัดฉีดเงินเท่าไหร่
ค่ะ
พอเงินเหลือเยอะๆราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นนโยบายของมิตรรอมนี่เองเนี่ยคือ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะได้เห็นการรัดเข็มขัด ซึ่งถ้ามีการรัดเข็มขัดขึ้นมาก็น่าจะส่งผลลบกับตลาดทองคำเพราะว่าถ้าเงินในระบบน้อยลง เงินที่เข้ามาลงทุนในตลาดทองคำก็น้อยลง
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองในระยะยาว คือเรามองว่ายิ่งตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐไม่ดีแบบนี้ยังยังไม่ยังไม่ได้ถือว่าฟื้นตัวนะคะเพราะว่าคือเรายังมองว่าอย่างล่าสุดเองเนี่ยตัวเลขตัวเลขตัวเลขการตัวเลขงานตลาดแรงงานก็ยังไม่แข็งแรงมากนักนะคะดังนั้นถ้ายิ่งไปรัดเข็มขัดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่เศรษฐกิจจะยิ่งถอยลงเป็นได้ค่อนข้างมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าในระยะยาวเรามองว่าถ้ายิ่งเศรษฐกิจอ่อนแอลง
อืม ค่ะ
ราคาทองคำเองก็ยังปรับตัวขึ้น ดังนั้นคือไม่ว่าถ้าเป็นสองฝั่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในระยะสั้น
อืม ค่ะ
จะส่งผลที่แตกต่างกัน แต่ว่าในระยะยาวเรายังมองการปรับตัวขึ้นค่ะ
ค่ะ
อืมอันนี้คือมุมมองของการเลือกตั้ง มันจะเหมือนกับเอ่อบางที่คนเขาบอกไหมคะว่าหลายคนเนี่ยจะเทขายออกมาก่อนเพื่อรอดูจังหวะว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ ก็หลายหลายคนก็ก็ดูอยู่เหมือนกันค่ะว่าเพราะว่าคือตอนนี้เองถ้าเป็นนักลงทุนทองคำเลยเนี่ยจะค่อนข้างเชียร์ไปทางโอบามามากกว่าเพราะว่า
อ๋อชอบระยะสั้นๆตอนนี้ชัดเจน
เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็มองเขาเห็นแล้วว่านโยบายการเงินตอนนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการอัดฉีดเงิน
อืม ค่ะ อืม
อ่า
พิมพ์เงินเพิ่มขึ้นดัง
ค่ะ
ค่ะ
นั้นคือถ้ายิ่งเงินมากเท่าไหร่ราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น
แสดงว่าถ้าคะแนนเข้ามาแบบสูสีสูสีนี่นักลงทุนทองต้องแบบชะลอชะลอแล้วรอจังหวะไหมอันนี้
มีผล มีผลกับการเลือกตั้งของราคาทองคำเหมือนกันนะเพราะว่าทุกครั้งที่การมีการดีเบตเกิดขึ้นเนี่ยค่ะช่วงแรกเราก็คิดว่าน่าจะไม่ส่งผลมากแต่กลับเป็นว่าทุกครั้งที่มีการดีเบตแล้วคะแนนฝั่งไหนมากกว่าอีกฝั่งไหนเนี่ยค่ะก็จะส่งผลกับราคาทองคำด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะอันนั้นคือต้องตามดูเนาะอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอสัปดาห์หน้าแต่ว่าทีนี้อีกหนึ่งเรื่องแซนดี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> แซนดี้นี่หลายคนพยายามรอดูค่ะว่าผลที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่จะทิ้งเอาไว้กับระบบเศรษฐกิจของสหรัฐจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
มองเกี่ยวกับทองคำไหมคะ
คือมองว่าโดยรวมเนี่ยก็น่าจะยังส่งผลเกี่ยวกับเศรษฐกิจอยู่เหมือนกันนะคะแต่ณตอนนี้เองก็ยังในในตลาดทองคำเองยังไม่ได้มีพูดถึงตัวนี้มากนักแต่ว่าสิ่งที่พูดเยอะๆก็คือยังเป็นในเรื่องของหน้าผาการเงิน
อืม
fiscal cliff
เรามองตัวนี้มากกว่าอืม
ที่ค่ะที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะคะเพราะว่าอย่างตอนนี้เองเนี่ยก็จะเป็นนโยบายสองตัวอันแรกคือในเรื่องของการที่ก่อนหน้านี้มีการเวฟภาษีมาเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วนะคะก็คือแล้วตั้งแต่ประมาณปีสองห้าสี่หกเราก็จะต้องมีการมาเริ่มปรับเพิ่มภาษีขึ้นในปีหน้า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งละค่ะก็ที่จะส่งผลกับ
ทองคำอ่าฮะ
กับตลาดทองคำด้วยเช่นกันเพราะว่าก็มองว่าก็น่าจะทำให้เงินในระบบของของเอ่อของระบบเศรษฐกิจใช่ค่ะน่าจะน่าจะมีการปรับตัวลดลง
เงินที่ล้นอยู่ในระบบอ่า อืมเพราะเขาเป็นการปรับเพิ่มภาษี
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็เป็นในเรื่องของเพดานหนี้สาธารณะ
ค่ะ
ที่ตอนนี้เองก็ มาถึงจุดสูงสุดแล้ว
ค่ะ
อืม
นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นนโยบายไหนเอ่อไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนที่ได้ไปหลังการเลือกตั้งเองก็อาจจะต้องมาเริ่มดูในเรื่องของการตัดลดค่าใช้จ่ายลงด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ
อืมนะคะอ่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเริ่มเข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะคะใกล้เข้ามาคือช่วงสุดท้ายของปีจริงๆด้วยสำหรับคนที่ยังมองเรื่องของการลงทุนในทองคำอยู่ยังถือว่าเป็นช่วงที่น่าสนใจอยู่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือโดยรวมเนี่ยเรายังเชื่อว่าราคาทองคำเองยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการมองในภาพยาว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าณตอนนี้เองถ้าจะเข้ามาลงทุน แนะนำว่าอาจจะรอดูที่จังหวะถ้าดูตามเทคนิคประกอบด้วยนะคะ ก็คือดูตามแนวต้านที่
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถ้าเบรกผ่านได้เราถึงเริ่มมองกลับว่าจะเริ่มกลับเป็นขาขึ้น แต่ถ้าไม่ได้โอกาสที่จะลงมาเทสประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ยังมีอยู่ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะขอแนวรับแนวต้านอีกรอบนะแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยถ้าหลุด
ค่ะแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ค่ะ ถ้าหลุดก็ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แต่ไม่ควรหลุดกว่านี้แล้วค่ะ
ไม่ควร
ค่ะ
<laughs> เป็นสิ่งที่ไม่ต้องการแล้วถ้าแนวต้าน
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ทะลุขึ้นไปได้จะเจอที่ไหนต่อคะ
ก็แนวต้านต่อไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ทั้งปียังคงมองไว้ที่
ค่ะ ตอนนี้ยังมองอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยค่ะ
ยังยังไม่ปรับเปลี่ยนนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ต้องต้องรอดูด้วยเหมือนกันค่ะ
เราดูแต่ว่าเรายังไม่บอกใช่ไหมว่าจะเจอประมาณช่วงเดือนไหน
ค่ะ ค่ะ
รอให้ผ่านหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ไปก่อนท่องไปก่อนท่องใหม่ละ
สามศูนย์ก่อน ค่ะ
คือนักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาถามเหมือนกันนะว่าไอ้ที่พอพันเก้าพันเก้ามันเดือนไหนนะ
ค่ะ มันจะเห็นไหมค่ะ
จะเห็นไหมนะ
เขาบอกว่าต้องทีละ
ค่ะ
step ใช่ไหมคะ
อืมต้องใจเย็นๆอันนี้ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวๆกับระยะสั้นช่วงนี้กลยุทธ์แตกต่างกันไหมคะ
ค่ะ คือก็แตกต่างอยู่เหมือนกันนะคะ ในช่วงถ้าช่วงนี้เป็นนักลงทุนระยะสั้นอาจจะต้องซื้อขายตามกรอบนะคะคือกรอบก็ไม่มากนัก
อืม
ยี่สิบสามสิบ เหรียญ แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวเนี่ย คือถ้าช่วงนี้ยังไม่ได้มีเข้ามาซื้อเลย
ค่ะ
แนะนำผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เข้าซื้อ
อืม
สำหรับการถือยาว แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอยู่แล้วก็คือโดยรวมเรายังมองในเรื่องของนโยบายภาพใหญ่ ก็คือเรายังเชื่อว่าราคาทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้น
ค่ะ
ก็ยังสามารถถือได้ค่ะ
อืมค่ะอ่ะ
นะคะนั่นก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนนะคะส่วนใครที่ติดตามนะคะกิจกรรมอื่นๆในแวดวงการเงินธนาคารมีอะไรบ้างนั้นติดตามกันเลยค่ะ
ภาพข่าวแวดวงกิจกรรมการเงินวันนี้เริ่มที่ภาพข่าว